นิทานภาษาญี่ปุ่น ครอบครัวแมวทำนาอยู่ที่สยาม 猫の家族とサイアムの田んぼ เมื่อ 298 ปีก่อน มีครอบครัวแมวอาศัยอยู่ในทุ่งนากว้างใหญ่ของประเทศที่เรียกว่าสยาม 298年前、サイアムという国の広い田んぼの中に猫の家族が住んでいました。ครอบครัวแมวปลูกข้าวทุกวันและทุ่มเทแรงกายแรงใจในการดูแลต้นข้าว 猫の家族は毎日稲を植え、手間暇かけて米を育てていました。พ่อแมวออกไปที่ทุ่งนาแต่เช้าตรู่เพื่อสังเกตต้นข้าวและไถพรวนดิน お父さん猫は朝早くから田んぼに出て稲の様子を見ながら土を耕しました。แม่แมวช่วยรดน้ำต้นข้าวพร้อมกับทำอาหารให้ครอบครัว お母さん猫は家族のために食事を作りながら稲の水やりを手伝いました。ลูกแมวผู้หญิงเล่นอยู่บนคันนาพร้อมสนุกกับเสียงต้นข้าวที่ปลิวไปตามลม 娘猫たちは稲穂が風に揺れる音を楽しみながら汗水で遊んでいました。วันหนึ่ง ฝนตกหนักทำให้ระดับน้ำในทุ่งนาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ある日、大雨が降り、田んぼの水位が急に上がりました。ครอบครัวแมวเร่งสร้างคันดินใหม่เพื่อป้องกันน้ำในทุ่งนา 猫の家族は田んぼの水を守るため急いで土手を作り直しました。พ่อแมวและลูกแมวช่วยกันทำงานอย่างหนักจนเลอะโคลนไปทั้งตัว お父さん猫は泥まみれになりながら娘猫たちと協力して必死に働きました。หลังจากฝนหยุดตก ครอบครัวแมวก็สามารถปกป้องต้นข้าวได้สำเร็จ 大雨が止んだ後、猫の家族は無事に稲を守りきりました。ในปีนั้นทุ่งนาของพวกเขาให้ผลผลิตอุดมสมบูรณ์และได้รับการขอบคุณจากชาวบ้าน その年、彼らの田んぼは豊作となり、村の皆から感謝されました。ครอบครัวแมวกลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบอีกครั้ง พร้อมเฝ้ารอการปลูกข้าวในปีหน้าอย่างมีความหวัง 猫の家族はまた平和な日々を過ごしながら来年の田植えを楽しみにしていました。終わり จบแล้วค่ะ ค่ะ ขอฝากเฟซบุ๊กเพจเรียนภาษาญี่ปุ่นกับ Cat Cosmos และ YouTube ช่องเรียนภาษาญี่ปุ่นกับ Cat Cosmos ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ